สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้จะมาอัปเดตเห็ดนางฟ้านะคะ ที่เราสั่งก้อนเชื้อเข้ามาปลูกอะค่ะ ก็มีให้เราได้เก็บทุกวันนะคะเพื่อนๆ ค่ะเนี่ย ข้างล่างนี่ก็ ออกแล้วนะคะ แต่ว่าเราเก็บได้ทุกวันนะคะเพื่อนๆ วันละสามมั่งสี่มั่งห้ามั่งค่ะ ค่ะอย่างวันนี้ก็มีละสองแล้วค่ะ เนี่ยค่ะสอง สามค่ะ สี่ห้าหกค่ะ อันนี้เขาก็กำลังออกนะคะเพื่อนๆเนี่ย นี่เขาก็กำลังออกแล้วค่ะ เนี่ยค่ะกำลังงอกออกมาค่ะ อันนี้ก็กำลังงอกนะคะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ก็มีให้เก็บทุกวันนะคะเพื่อนๆ พื้นที่น้อยเราก็ เพาะปลูกได้นะคะ เห็ดนางฟ้า ก็ไว้กินในครัวเรือนเรานี่แหละค่ะเพื่อนๆก็ โรงเรือนของเราก็ ไม่ได้ทำใหญ่โตนะคะเพื่อนๆ ก็ใช้ ชั้นผ้าที่เราไม่ได้ใช้อะค่ะ เก่าๆอะค่ะ แล้วเราก็ใช้ถุงข้าวสารนี่แหละค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ถุงข้าวสารนี่แหละค่ะ เราตัด ออกแล้วเราก็มาหุ้มไว้อะค่ะ หุ้มรอบๆนะคะเพื่อนๆ หุ้มรอบๆทำเป็นแบบโรงเรือนเลยค่ะ ข้างล่างนั้นเราก็ใช้ถาดรองน้ำนะคะเพื่อนๆ เราก็สั่งก้อนเชื้อเข้ามา ใส่ไว้ เราก็รดน้ำอะค่ะ เช้าเย็น ก็มีให้เราได้เก็บกินทุกวันนะคะเพื่อนๆ วันหนึ่งก็ประมาณนี้แหละค่ะ แรกๆเขาก็จะออกเยอะนะคะเพื่อนๆ แรกๆเขาจะออกหลายดอกเลยค่ะ ค่ะ วันนี้ก็ พาเพื่อนๆมาอัปเดตดูเห็ดนางฟ้าค่ะ ว่า เขา ออกให้เรา ได้เก็บกินทุกวัน เราก็ไม่ต้องไปซื้อค่ะ ลองดูได้นะคะเพื่อนๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ